แล้วก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับ Toyota Alphard และ Vellfire 2023 เป็นการเปิดตัวใหม่เมื่อวานนี้ครับวันที่ 21 มิถุนายนนะฮะ โดยการเปลี่ยนโฉมหน้าแล้วก็บอดี้ใหม่ทั้งหมดเลยนะ ทั้งกระจกข้าง แล้วก็บอดี้ด้านข้างประตูด้านข้าง ไฟท้าย แล้วก็ซันรูฟนะฮะ แล้วก็ชุดแต่งรอบคัน แล้วก็แม็กลายใหม่ที่เข้ามานะฮะ ดูคร่าวๆสวยงามมากนะครับ daylight ของเขาจะแบ่งเป็น เส้นๆอ่ะสวยงามนี่ Alphard นะครับ เดี๋ยวจะไปดู Vellfire กัน Vellfire ก็ รุ่นนี้สวยกว่า Alphard ตัวนี้อีก ดูกันครับ โอเคครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ทั้ง กระจังหน้า ไฟท้ายจะต่างกันตรงที่ลายนะ แล้วก็กระจังหน้านิดหน่อย กระจังหน้าก็จะเป็นพวกครีบรับลมอะไรเงี้ยจะต่างกัน แล้วก็ช่วง Daylight จะต่างกันฮะ Alphard จะเป็น เส้นๆ ส่วน Vellfire จะเป็นแถบยาวเลยทำให้ตัวนี้ Alphard ไอ Vellfire ตัวนี้สวยกว่า ของผมนะ แล้วแต่ใครชอบครับผม ดูภายในกันต่อครับ ภายในนี้ ช่วงคอนโซลหน้าแล้วก็บอดี้เส้นสายทั้งหมดนะครับก็ถูกเปลี่ยนนะฮะเป็นลาย คล้ายๆสายฟ้ามัดกล้ามของเขาทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นและที่เด่นคือ เสา B นะครับ ไฟท้ายแบบ LED ของเราสวยงามมากของ Vellfire ช่วงหน้าปัดต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปเยอะมากนะฮะ จอก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้น ตรงกลางเกียร์เราเนี่ยจะเป็นเกียร์ไฟฟ้าละ เหมือน BM นะฮะ ห้องโดยสารข้างหลังนะครับ ก็จะเป็น รางแอร์ ยาวมาเลย ตั้งแต่ข้างหน้ามาถึงข้างหลังนะฮะ เบาะแผงข้างประตูต่างๆ เน้นความเข้ารูปนะครับ แล้วก็เย็บหนังให้ทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น Vellfire นะครับจะใช้เครื่อง 2.4 นะครับ เกียร์ 8 สปีดนะครับ ประหยัดน้ำมันพอๆกับ Alphard ฮะ Alphard ของเรานั้นก็จะแตกต่างกันตั้งแต่กระจังหน้าไฟท้ายแล้วก็สีภายในนะครับ แตกต่างกันด้วยนะครับ ไฟ Daylight ที่แตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับ ดูแล้วก็รู้เลยว่าคันนี้เป็น Alphard คันนี้ Vellfire แล้วก็ไฟท้ายด้วยจะต่างกันชัดเจนนะครับแยกกันเลยว่า 2 รุ่นนี้คนละรุ่นกัน ถึงบอดี้ข้างนอกเหมือนกันนะฮะแต่ภายในเครื่องยนต์จะต่างกันครับ รุ่น Alphard ของเรานี้ก็จะเป็นเครื่อง 2.5 ลิตรนะฮะเป็นเกียร์แบบ CVT นะฮะประหยัดน้ำมันประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ก็จะ พัฒนามาเพื่อ การนั่งสบาย ผู้โดยสารสะดวกสบายนะฮะแล้วก็การขับขี่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น จะมีระบบเปลี่ยนเลนให้นะฮะเวลาเราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยพวงมาลัยเขาจะทำการ ปรับ พวงมาลัยให้นิ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ระบบที่อะไรนะ ช่วยเบรกนะครับ รถจะช่วยเบรกโดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกเองอ่ะดีไหมเหมือน Engine Brake ครับ แต่ว่าเป็นระบบการทำงานของอิเล็กทรอนิกส์ ต่อมาครับเป็นระบบช่วยขับ เวลาเราจอดติดไฟแดงอย่างเงี้ย เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเอง รถ จะขยับเองนะฮะ โดยที่ไม่ต้องแตะคันเร่ง เรานั่งอยู่เฉยๆเลย เจ๋งปะ ดีตรงนี้ฮะ พัฒนามาสุดยอดมาก และที่เจ๋งที่สุดตรงนี้นะครับ ก็คือระบบถอยจอดแล้วก็ ขับออกมาจากซองที่จอดให้เราเองอัตโนมัติ เจ๋งสุดๆเลยใช่ไหมฮะ โอเคครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ตอนนี้ เกรต่างๆ พร้อมที่จะรับจองและนำเข้าแล้วนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเข้ามาทดลองวิ่งกันแล้ว เดี๋ยวสั่งเกรมา เดี๋ยวหรือไม่ก็รอเกรนำเข้ามาแล้วก็ ไปซื้อได้เลยนะฮะ ไปลองสัมผัสตัวจริงได้เลยว่า มันสวยล้ำแค่ไหนครับ แค่ ระบบ จอข้างหน้า 14 นิ้วนี่ก็อลังการมากๆแล้วสวยมากครับ หน้ากาก กระจังหน้าที่ ล้ำสมัยสุดๆ พร้อมตัดด้วยโครเมียม โอ้โหหรูหรามากครับ ใครที่กำลังจะซื้อนะครับ หยุดมือไว้ก่อนฮะ รอเลยฮะ อีกไม่นานไม่น่าจะเกินเดือน 2 เดือนนี้ เกรจะน่าจะนำเข้ามาได้แล้ว อ่ะ ลืมเรื่องวัสดุกันนิดนึงนะฮะ วัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นเกรดน่าจะพรีเมียมหมดเลยนะฮะ รวมทั้งหนังแล้วก็พลาสติก มีงานแซมงานไม้มานิดหน่อยนะฮะ ถ้าใคร ไม่ต้องการสัมผัสเหล็ก Vellfire Alphard เป็นโจทย์ที่คุณต้องเลือกอันนี้นะฮะ เพราะว่าทุกอย่างหุ้มมาด้วยหนัง ใหม่ทั้งหมดนะฮะ ตัวเก่ายังไม่เยอะเท่านี้นะ ถ้าสนใจอย่าลืมไปติดต่อ Grey Market ต่างๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมาก ฝากกดติดตามกดไลค์ ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีฮะ